I'm a fucking crazy shit.
เอาละครับ วันนี้ก็อยู่กับผมนายอาตี๋ปะแปะกับเกม Pixel Painter ศึกดวลภาพวาดสุดหรรษากันในตอนที่ เก้า แล้วนั่นเองครับ ก็เรียกได้ว่าเกมนี้กระแสมาแรงไม่มีตกเลยจริงๆครับผม ในครั้งนี้นะครับเราจะมาทำการแข่งขันและก็ชิงความเป็นที่หนึ่งกันอีกเช่นเคยนะครับ เริ่มเลยรายการเซิร์ฟเวอร์ครับผม โอ้โหทำไมคนเยอะขนาดนี้ <laughs> refresh อ่าโปเตโต้คุงแล้วกัน สวัสดีทุกคนแหมคนนี้ชื่อพลอยนะครับ โอ้โห ชุดสไปเดอร์แมนครับผมแหมสวัสดีครับอ่ารู้จักเราหรือเปล่า <laughs> เอาละครับ ย้ายห้องมาแล้วเรียบร้อยมา โอ้โห diver diver คืออะไรเอ่ยอ่านักประดาน้ำนั่นเอง โอ้โหเป็นโจทย์ที่ค่อนข้างจะยากเลยทีเดียวครับผม มาเราไม่หวั่นอยู่แล้ว เริ่มมาเราต้องทำการวาดน้ำทะเลก่อนนั่นเองอ่าเอาเป็นด้านบนหน่อยดีกว่าปึ๊บ เจาะเข้าไปใช้ได้อยู่ ด้านบนขอวาดคลื่นหน่อยละกัน คลื่นน้ำอ่าเทสีเป็นสีฟ้าครับผม เจาะเข้าไป เจาะเข้าไป เอ้ยใช้ได้อย่างกับน้ำวน ต่อไปเป็นการวาดนักประดาน้ำนั่นเองแหมจะวาดแบบไหนดี นักประดาน้ำส่วนใหญ่จะใส่ชุดสีดำสินะ นี่เลย โอ้โห นี่แหละ วาดขาเรียบร้อย นี่วาดแขน <laughs> คนหรือแมวน้ำวะเนี่ย เจาะ เจาะมาแมวน้ำชัดๆ ต่อไปเป็นการวาดตีนกบนะครับผมทำไมยิ่งวาดฝีมือยิ่งห่วยลง โอเค ใช้ได้ไหมเอ่ยแหมดูเหมือนจะใช้ไม่ได้เท่าไหร่นะ วาดสีเนื้อสักหน่อยดีกว่า ให้เขารู้ว่าเป็นแขนคน ตรงนี้เราควรจะเติมเป็นขานะครับ แล้วก็ทำการเก็บรายละเอียดส่วนเกินครับผม ปึ๊บปึ๊บปึ๊บอ่า ปึ๊บ <laughs> นักประดาน้ำ นักประดาน้ำต้องใส่แว่นตาสินะ เอาเป็นแว่นตาสีแดงเจ็บจี๊ดเลยละกัน อ่า ปึ๊บ นี่ โอเคครับ แล้วก็ทำการเทสีขาว เปลี่ยนสี จึก นี่ โอ้โห เริ่มใช้ได้ ต่อไปเป็นการวาดถังออกซิเจน ถังออกซิเจนที่ติดอยู่ด้านหลังนะครับผม นี่แหละ นี่ โอเค น่า ใช้ได้ครับผม วาดปะการังสักหน่อยสิ ปะการังสีเขียว ปะการังหรือสาหร่ายไม่รู้นะครับ อันนี้ เทสี เจาะ อ้าว หมดเวลาครับผม <laughs> โอ้ยกระเจียวใหม่กันแล้ว คนนี้ชื่อน้ำพริกเผานะครับลัคกี้บันนี่ โอ้โห คนนี้เขาวาด ตัวไม่ขีดกำลังว่ายน้ำครับผม นี่ได้รางวัลซะด้วย โอเคครับปุ๊บ เอาละ โอ้ย คนนี้โคตรสวย เอาไปเลยหนึ่งคะแนน โอ้ย ตัวเราได้สามคะแนน <laughs> ตีนกบสีเขียวเข้ม เป็นการท้าชิงนะครับผม ขอคะแนนผมหน่อยสิ ผมเป็นนักประดาน้ำ สามแต้ม สุดยอดครับผม ต้องได้รางวัล แน่นอน สุดยอดไปเลยจริงๆนะครับ โอเคครับ โจทย์ต่อไป ฟุตบอลนั่นเอง โอ้โห วาดฟุตบอลงั้นเหรอเราวาดเป็นสนามเลยดีไหมถ้าเราจะวาดเป็นสนามก็ต้องเป็นหญ้าสีเขียวเข้มอ่าได้แล้วครับผมทำการเทสี จอกนี่หญ้าแบบว่าขึ้นเป็นพุ่มสั้นๆนะครับต่อไปเป็นการวาดโกหรือว่าประตูนั่นเองเราจะวาดยังไงดีเอ่ยโอเคครับได้โครงเหล็กมาแล้วเรียบร้อยโอ้ยวาดยากวาดเย็น <laughs> เขาให้วาดฟุตบอลเนี่ยเรา <laughs> เราวาดเป็นสนามฟุตบอลเลยเว้ยมีโกหน่อยสิโกวาดแบบมักง่ายแล้วตอนนี้ผู้รักษาประตูแบบ เป็นตัวไม้ขีดเลยเว้ยโอเคครับลูกฟุตบอลต้องสีขาวแล้วก็มีสีดำแซมเอาละ นี่เลยลูกฟุตบอล จึ๊บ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 เฮ้ยใจเย็นนะใกล้จะหมดเวลาแล้วเว้ยเทสีดำสักหน่อยสิ จอก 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 <laughs> บรรยากาศรอบๆขอเป็นสีฟ้าแล้วกันปึ๊บ ปึ๊บอ่าหัวของตัวนี้เป็นสี นี่เลยเรียบร้อย <laughs> ใกล้จะหมดเวลาแล้วสาม สอง หนึ่ง หมดเวลาครับผม โอ้โหคนนี้มีการแรงเงาครับผมเป็นฟุตบอลที่อ่าอย่างกับโปเกมอนเลยครับดูซิว่าเขาจะให้คะแนนใครเอ่ยเราให้คะแนนคนด้านล่างดีไหม เอาไปเลยละกันโอ้โหให้พร้อมกันเลยเว้ยระหว่างคนนี้กับของเราใครจะเป็นฝ่ายชนะ มารอลุ้นกันหน่อยอุ้ย เฮ้ยได้คะแนนด้วยโอ้โห สุดยอดเลยจริงๆนะครับผม แหม่เกือบแพ้แล้วครับโอเคครับตอนนี้ก็ทำการย้ายห้องมาแล้วเรียบร้อย ให้วาดสหรัฐอเมริกาโอ้โหจะวาดยังไงวะเนี่ยโอ้ยสงสัยต้องทำการวาดธงอเมริกาครับผมอ่าไม่มีปัญหาอยู่แล้วโอเคครับธงอเมริกาจะเป็นแดงสลับกับสีขาวสินะสีแดงอ่าใช้ได้โอเคครับใกล้จะเป็นอเมริกาแล้วครับผมต่อไปตรงนี้ก็เป็นสีน้ำเงินครับผมอ่าสีน้ำเงินก่อนเลยสีน้ำเงินเทเข้าไป จอกด้านในต้องมีดาวครับผม <laughs> จะวาดดาวยังไงวะเนี่ยขอแต้มเป็นสีขาวๆอย่างนี้เลยแล้วกัน <laughs> เสร็จสิ้นสักทีอ่าเสร็จหรือยังนี่แหละต่อไปเป็นการวาดเสาธงครับผม แหมเสาธงเคารพธงชาติ บรรยากาศรอบๆครับผมมา ปึ๊บวาดก้อนเมฆสักหน่อยเวลาเหลือนี่แหละบรรยากาศดีๆ <laughs> โอเคครับวาดนกบินด้วยดีไหม นี่มีนกบินด้วยโอ้โห สองตัวเรียบร้อย <laughs> เหลือเวลาอีกประมาณสิบวินั่นเองหมดเวลาครับผมโอ้โหแต่ <laughs> ธงอันนี้สีแปลกๆนะเนี่ยโอ้โหคนนี้สงสัยจะวาดเป็นโล่กัปตันครับผม <laughs> เกือบเหมือนเลยนะโอเคครับนี่แม่ธงของเราจะได้คะแนนเท่าไหร่เอออุ๊ยอ่าได้สองคะแนนครับผมโอเคคนนี้นับถือความพยายามเอาไปเลยหนึ่งคะแนนให้คะแนนแล้วก็เฮ้ยให้คะแนนผมด้วยเอ้ยอย่างนั้นแหละ <laughs> สามแต้มเป็นที่ หนึ่งแล้วนั่นเองเราวาดได้อ่าคล้ายคลึงสุดนั่นเองนะครับโอเคครับสาม สอง หนึ่งเฮ้ยอะไรวะพังโยก <laughs> มันคืออะไรเอ่ยแหมพังร็อกเก็ตนะครับผมโอเค วาดเป็นอาวุธในจินตนาการเลยละกันนี่คืออาวุธในยุคใหม่นั่นเองพวกแกอย่าได้ดูถูกเชียวนะ <laughs> ตรงนี้ขอวาดเป็นรูกระสุนเป็นปืนสีแดงเลยครับมา เจาะเข้าไปซองแมกกาซีนนี่เลยเป็นสีเทาตรงนี้เป็นจุดที่อ่ากระสุนจะเด้งออกนะครับโอเคครับเทสีน้ำเงินหน่อยแล้วกัน ชึบ ชึบโอเคปึ๊บ เรียบร้อยกระสุนปืน <laughs> ฮะเมาหมูหยองนี่พี่แป้งหรือเปล่าเนี่ย <laughs> โอเคโอ้บลูเบอร์รี่เฮ้ยยังได้คะแนนหนึ่งโอ้โห พังโยกโอเค อ่าตอนนี้ก็ชิงอันดับหนึ่งนะครับมีผู้เข้าแข่งขันประมาณสามคนเฮ้ย ยา เฮ้ยสองคะแนนเอาละบ้านบึ้มแข่งกับปืนของเรา ใครจะเป็นผู้ชนะ <laughs> โอ้โหบ้านไฟไหม้ได้คะแนนไปแล้วครับผมเฮ้ยขอปืนเราน้อย ปืนเราต้องการคะแนนเอ้ยโอ้โหเรียบร้อยบ้านบึ้ม บ้านบึ้มเป็นฝ่ายชนะครับผมโอเคโอ้โหโจทย์คราวนี้บุคคลลึกลับ <laughs> สงสัยต้องเป็นชายชุดดำในเรื่องโคนันนั่นเองเราขอวาดบุคคลลึกลับเลยแล้วกันนะครับขอบนี้ขอเป็นสีขาวหน่อยแล้วกันนะ เอออย่างนี้แหละต่อไปเป็นการวาดหน้าตาของบุคคลลึกลับนะครับผมเขาจะมีหน้าตาที่เป็นอย่างไร เดี๋ยวต้องมาดูกันนะครับสงสัยต้องปิดผ้าปิดปากซะด้วยไม่งั้นมันจะไม่ค่อยลึกลับเท่าไหร่ <laughs> ปิดหน้ากากเรียบร้อยต่อไปเป็นการวาดเสื้อสูทสีดำสูทสีดำไม่ได้เดี๋ยวมันจะมืดเกินไปบุคคลลึกลับจริงๆ <laughs> ลึกลับหรือเปล่าวะเนี่ย หมดเวลาครับผม โอ้โห <laughs> คนนี้วาดอย่างกับ Slender Man นะครับเมื่อกี้โอ้โห <laughs> หัวฟูฟ่องโอ้โหได้ไปแล้วครับสองคะแนนสามคะแนนเลยนั่นเองแหม่โอ้โหสี่คะแนน บุคคลลึกลับโอ้ย นี่สามคะแนนแล้วสี่คะแนนครับผม โอ้โห คะแนนเยอะจริงงั้นเราให้เมายาจีนหนึ่งคะแนน <laughs> เรียบร้อยผู้ชนะ อาตีปะแปงแหม่ขอบคุณมากเลยโอ้โห โจทย์ก็คือความน่ากลัวนั่นเองนะครับแสดงว่าคราวนี้เราต้องวาดสัตว์ประหลาดที่น่ากลัวที่สุดในปัตตภีนั่นเองเราวาดปีศาจหอยทากแล้วกันรับรองว่าต้องสยดสยองจนแบบว่านอนไม่หลับกันเลยทีเดียวนะครับพวกเด็กๆต้องกลับไปฝันร้ายแน่นอน <laughs> ขนาดนั้นเลยล่ะโอเคครับดวงตาสีแดงก่ำวาดเขี้ยวอันสยดสยองของเจ้าปีศาจตัวนี้สักหน่อยปีศาจหอยทากเชียวนะ <laughs> โอเคครับต่อไปก็ทำการนี่เลยเทสีน้ำตาล มสุดยอดเราต้องวาดเลือดที่มันแบบว่าติดปากเลยครับผมนี่โอ้โห สยดสยองโอเคครับต่อไปเป็นการเทสี บรรยากาศรอบๆมา นี่โอ้โหเอาละครับวาดหัวกระโหลกสักหน่อยเฮ้ย จอกอ่าเรียบร้อย เฮ้ย เอาไปลากสุดได้คะแนนเฉยเลยอืมโอ้โหคนนี้ก็สยองนะครับเหมือนผีอะไรก็ไม่รู้นะครับกินเลือดด้วยนะโอ้โหผีปอบ อ่าตัวของเราโอ้โหสามคะแนน ปีศาจหอยทากเอาไปแล้วสี่คะแนนครับผม แหม่ห้าคะแนนเลยทีเดียวโอเค <laughs> ผีแคสเปอร์เจอกับหอยทากสยองขวัญ เรียบร้อยในสามคะแนนครับผมไหนดูสิโอ้โหเรียบร้อยเฮ้ยได้คะแนนเยอะพอสมควรนะครับการแข่งขันในครั้งนี้ก็เรียกได้ว่าสนุกสนานจริงๆนะครับผมโอเคครับสำหรับใครที่อยากดูตอนหน้านะครับก็อย่าลืมคอมเมนต์ไว้ที่ใต้คลิปนะครับผมและสำหรับใครที่ชื่นชอบคลิปนี้นะครับก็อย่าลืมกดไลค์ subscribe แล้วก็กดแชร์เพื่อนๆรับชมด้วยนะครับตอนนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับแล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีครับผม จุ๊บจุ๊บ